ยังไง ยังไง อะยังไงยังไง อะยังไง เอาเรียกฝนดิฝนไม่มาสักทีเนี่ยเอาเรียกฝนสิ ฝนอยู่ไหน เออฝนอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอะชะเง้อชะเง้อ เออเออร้องร้องเรียกเรียกเขาสิเรียกเขาสิ เรียกเขาสิ อ่ะอ่ะเออเรียกฝนดิ เออ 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 เออเออ ฝนไปไหนอะ อืมฝนไปไหนอะ ฝนไปไหนอะ ฝนไปไหนอะไปไหนไปไหน เขาไปไหนอะฝนไปไหนครับ ลาเต้ฝนไปไหนอะ หืม ฝนไปไหน